นี่วิธีการเชื่อมห่วงนะครับงานซ่อมนะครับ เชื่อมห่วงไปแทนห่วงเดิมแล้วก็ตัดห่วงเก่าออกนะครับ สร้างห่วงขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างห่วงขึ้นมาใหม่ครับเราจะเชื่อมนะครับ ดูเทคนิคนะครับ เราจะใช้แบะแซเอ้าไม่ใช่นะครับเพลงแซครับเพลงแซถูกไหมครับอาจารย์
เป็นใช่
เพลงแซนะครับเป็นภาษาจีน
สารละลาย น้ำประสาน
น้ำประสานทองนะครับบ้านเราก็น้ำประสานทองผมก็ค่อยจะเรียกแบะแซตลอดนะ เมื่อเราตัดห่วงแล้วนะครับก็ทำการ เชื่อมไปแทนที่เดิมนะครับ เมื่อจากห่วงเก่าชำรุดนะครับ
วิธีการจับก็ ทำแผลให้มันสนิทก่อน อันนี้ที่มันเขียวๆนั้นเป็นขี้ไข่นะ
ขี้ไข่ อ๋อนะครับที่เขียวๆที่เปลวไฟนั่นคือขี้ไข่นะที่ติดยังไม่ได้ล้างออก ครับ เราเชื่อมห่วงก่อนนะครับปิดแผลสนิทนะครับเอามาแต้มเพลงแซนะครับ ตอนนี้ใส่
เดี๋ยวเอาไป
ตัวประสานนะครับ
น้ำสาร
อ๋อใส่แล้วนะครับตอนนี้
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เป่างานให้ร้อนๆนิดนึง แล้วก็วาง
เราต้องวางให้ในกึ่งกลางนะครับเพราะว่า งาน จะได้ออกมาสวยงามครับ
ในกึ่งกลางแล้วก็ขยับ
ขยับได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อ ยกได้เลยฮะ
ค่อยๆขยับ
ค่อยๆขยับครับ
เราก็ดูโอเคแล้วเราก็ ถ้าแผลไม่สนิทแล้วก็ ใส่น้ำประสานเพิ่มไปนิดนึง
อ๋อเพื่อให้มันสนิทแล้วให้มันแข็งแรงใช่ไหมครับ
แข็งแรง
ครับก็ถือว่าตรงนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนัก นะสองขานี่รับน้ำหนักมากที่สุดนะครับ
อ๋อโอเค
เรียบร้อยนะครับ หนึ่งข้างเรียบร้อยไปนะครับ นี่ตัวอย่างอาจารย์ทำให้ดูครับต่อไปก็ ถึงตาผมนะครับ
ถ้ามัน